สวัสดีนะครับ ในตอนนี้นะครับของ Trader Talk จะมาคุยกันเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับ กุญแจนะครับ หรือว่าคีย์สำคัญที่ทำให้การพัฒนา ทักษะของการเทรดหรือตัวของเทรดเดอร์เนี่ยไปสู่จุดที่เรียกว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกครับว่าหัวข้อของ Trader Talk สัปดาห์นี้นะครับ ในตอนที่ 27 เนี่ยจะขออนุญาตคุยเรื่องเบาๆ แต่มีประโยชน์นิดนึงนะครับ กลับมาเรื่องของ mindset หน่อย เพื่อให้ หลายคนได้เรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะมือใหม่หรือว่าน้องๆที่เพิ่งเริ่มหัดเข้ามาเป็นเทรดเดอร์นะครับ คือคนจำนวนมากนะครับ เข้ามาสู่ตลาดเก็งกำไร ตลาดหุ้น ตลาดอนุพันธ์ หรือแม้กระทั่งตลาด ค่าเงินทองคำต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ ทุกคนอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่า ผมใช้คำว่าชีวิตที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีมันไม่ใช่เรื่องของเงินอย่างเดียว บางคนอาจจะบอกว่าแน่นอนอยากจะได้เงินเยอะๆ อยากประสบความสำเร็จ คือมีเงินเยอะๆนะครับ มีเงิน100เท่าพันเท่า5เด้ง10เด้ง มีพันล้านหมื่นล้าน มันเต็มไปด้วยความต้องการหรือความอยาก ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกคนมีหมด ผมก็มีนะครับ ทุกคนมีหมด แต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือพอเรามาสโคปเอาคำว่านิยาม ของคำว่าความสำเร็จเนี่ย ในมุมมองของคนที่เริ่มใหม่ๆเนี่ยกับคนที่อยู่ในตลาดมานานพอสมควรอย่างผมเนี่ยนะหรือว่าหลายๆท่านที่ผมศึกษาเนี่ยนะครับ ผมมีโอกาสได้คุยกับเทรดเดอร์เยอะนะครับ อยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะดีอย่างคือมี connection ค่อนข้างเยอะนะครับ เจอทั้งแบบที่ว่าเป็นคนที่เก่งมากๆ เก่งจริงๆนะครับ เจอประเภทที่ว่าหลายๆอย่างนะครับ ประเภทที่ทั้งดีและไม่ดี แต่ส่วนหนึ่งที่ผมชอบโฟกัสคือผมชอบคุยกับหลายท่านที่อยู่ในตลาดมานานๆ ผมรู้จักบางท่านเนี่ยอยู่ในตลาดมา 30 ปี 20 ปีขึ้นไปก็มีนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยเพิ่งอยู่มาได้ประมาณสัก10 ปี ก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะอะไร แต่เพียงแต่ว่าเห็นสภาวะตลาดมาหลายระดับนะครับ ทั้งช่วงที่ตลาดที่มันดีมากๆนะครับ ตลาดที่มันแย่มากๆนะครับ หรือแม้กระทั่งสินค้าบางตัวเนี่ยหลายคนอาจจะเพิ่งเริ่มเทรดอาจจะตื่นเต้นกับเทคนิควิธีกับเครื่องมือต่างๆนะครับ แต่บางตัวที่ผมเทรดมา 6-7 ปีแล้ว นะครับ ผมเทรดมาตั้งแต่สมัยที่มัน low มากๆนะครับ แล้วก็ high มากๆมาแล้ว นั่นทำให้ผมได้เห็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะ นี่กลับมาเรื่องนิดนึง เพราะว่าพอผมได้ศึกษาเยอะๆ ได้คุยกับหลายคนเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือผมพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์เนี่ย นิยามของคนที่อยู่ในตลาดมายาวนานพอสมควรเนี่ย มันไม่ใช่วัดกันที่ portfolio อย่างเดียวละ ไม่ได้วัดกันที่เงินอย่างเดียวละ แน่นอนว่าทุกคนบอกว่าถ้าได้เงินเยอะกำไรมากแปลว่าประสบความสำเร็จ มี8หลัก9หลัก มีพันล้านถือว่าสำเร็จ มันก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยพอผมคุยกับหลายๆท่านเนี่ย ผมพบเลยว่าเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ หรือแม้กระทั่งการอ่านหนังสือเหมือนกันนะ เพราะว่า การอ่านหนังสือเราจะพบว่าหนังสือหลายๆเล่มที่พูดถึงเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้เจาะจงไปที่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับมันรวมหลักๆในทั้ง4ด้านนะผมสรุปมาให้ฟังวันนี้เพราะว่าอันนี้สรุปมาจากการสนทนาการสัมภาษณ์นะครับการฟังการอ่านหนังสือนะครับ เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จและอยู่รอดในตลาดระยะยาวเนี่ยนะครับมีความสำเร็จที่วัดกันเนี่ยอยู่4ด้านนะครับอย่างแรกเราเรียกว่าเงินซึ่งตรงเงินเนี่ยผมว่าคงไม่ต้องอธิบายเยอะอยู่ละก็คือเรื่องของ return เรื่องของ ผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะฮะซึ่งอันนี้หลายคนก็ชัดเจนอยู่แล้วในตัวหลายคนรู้จักอยู่แล้วหรือเห็นภาพอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็ทุกคนมีความปรารถนามีความต้องการที่จะได้เงินที่เพิ่มขึ้นนะครับมีความมั่นคงทางการเงินที่เพิ่มขึ้น แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะย้ำข้อที่2เนี่ยสำคัญนะเพราะว่าเวลาเราไปดูคนที่ประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์นะฮะหรือว่าประสบความสำเร็จในตลาดเนี่ย อันหนึ่งที่จะเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วชัดเจนมากคือการมีชีวิตนะครับที่ ผมเรียกว่ามันเป็นรูปแบบของการมีชีวิตที่เขาต้องการนะครับ เป็นไลฟ์สไตล์หรือเป็นรูปแบบการมีชีวิตที่เขาต้องการนะครับเช่นอาจจะมีอิสระ เขาเรียกว่าอิสระหรือว่าความยืดหยุ่นทางเวลานะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ เวลาเราไปดูนะครับจะพบว่าเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะมีชีวิตที่ค่อนข้างน่าอิจฉาแน่นอนว่ามีเงินมีบ้านหลังใหญ่มีรถรวยๆก็ส่วนหนึ่งละนะครับ แต่ส่วนหนึ่งคือจะเห็นว่าเรื่องของเวลานะครับเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบของเวลานะครับเหมือนกับเทรดเดอร์ที่ทำงานประจำหรือว่าคนที่ทำงานประจำนะครับ บางท่านเนี่ยมีอิสระนะครับสามารถจะใช้ชีวิตในการเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกนะครับบางคนก็เทรดด้วยเที่ยวด้วยบางคนก็ใช้ชีวิตแบบเรียกว่า ได้ทำอะไรบางอย่างที่มันมีสิ่งที่เขาอยากจะทำนะควบคู่ไปกับการเทรดซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปแบบการใช้ชีวิตที่ คนเหล่านี้เขาเลือกนะครับที่จะทำมันได้นะครับ เพราะว่าการเทรดเนี่ยนะครับแน่นอนว่าถ้าคนมุ่งเป้าหมายไปที่เงินอาจจะพิชิตยอดภูเขา แห่งความสำเร็จด้วยการวัดที่ตัวเลขนะอาจจะวัดความสำเร็จที่ตัวเลขเช่นบอกต้องไปให้ได้ถึง1,000 ล้านถึงจะสำเร็จนะครับ หรือไปให้ได้ถึง100 ล้านเนี่ยจะสำเร็จนะครับก็เป็นไปได้แต่บางคนเนี่ยเขามองความสำเร็จเป็นเรื่องของเงินก็มีไม่ใช่แค่เงินก็มีนะครับเรื่องของชีวิตก็มี ผมชอบยกตัวอย่างอย่างเช่น หลายๆท่านนะครับที่ผมพูดให้ฟังหลายๆรอบไปแล้วนะครับแม้กระทั่ง เทรดเดอร์บางคนเนี่ยที่อยู่ดีๆเทรดแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยในต่างประเทศนี่มีเยอะนะครับนะที่เทรดถึงจุดจุดหนึ่งสมมติสร้างพอร์ตได้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเขาก็เลิกเทรดหรือว่าชะลอการเทรดลงจากที่เทรดแบบ active มากๆอาจจะเป็น passive ในการเทรด แล้วก็เปลี่ยนไปใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการเช่นบางคนอาจจะเปลี่ยนไปทำธุรกิจเพื่อกิจกรรมสังคมบางคนอาจจะเปลี่ยนไปเดินทางรอบโลกนะครับหลายๆคนเนี่ยอย่างจิมโรเจอร์เนี่ยเห็นถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยพอเขา success เนี่ย เขาไม่ได้ไปต่อให้มันเร่ง มากนะครับเขาก็มีการพักมีการหยุดออกเดินทาง ท่องเที่ยวรอบโลกตอนนั้นนี่คือมีเงินเยอะนะฮะแล้วก็ไปขี่มอไซค์ถ้าใครจำมันได้ลง Guinness Book ซึ่งที่เรียนตามตรงคือถ้าเป็นคนปกติที่มองอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเสี่ยงคือขี่มอเตอร์ไซค์นี่ก็เสี่ยงอยู่แล้วนะฮะแล้วขี่รอบโลกมาในประเทศที่เรียกว่าไม่ใช่ประเทศที่ว่าเป็นประเทศที่เจริญทั้งหมด ประเทศในแถบลาตินอเมริกาประเทศต่างๆก็มีความเสี่ยงนะเช่นเดียวกันก็มันก็เป็นการตอบโจทย์ในชีวิตที่เขาอยากจะใช้ตอบโจทย์ในความต้องการชีวิตนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าแน่นอนว่าผู้จัดการกองทุนสำเร็จในโลกอาจจะมีเยอะแต่จะมีสักกี่คนที่กล้าตัดสินใจออกไปขี่มอเตอร์ไซค์รอบโลก หรือไปท่องเที่ยวรอบโลกกับภรรยานะครับตอนหลังก็มาเที่ยวรอบโลกกับภรรยาซึ่งผมว่ามันเป็นความสำเร็จที่ แน่นอนว่ามันคงลอกเลียนแบบกันไม่ได้แต่มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ใช้เป็นตัววัดนะครับเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับ หรือบางท่านเนี่ยพอประสบความสำเร็จแล้วก็อาจจะใช้เวลาในการดูแลครอบครัวในการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเวลาในส่วนของการเทรดนะครับตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าการเทรดเนี่ยสามารถจะสร้าง cash flow สร้างเงินคำว่า cash flow นี่มาจากเกมกระแสเงินสดนะฮะถ้าสมัยนึงใครเคยเล่นเกมกระแสเงินสดหรือว่าเคยเล่น เรื่องของกระบวนการในการเรียนรู้เรื่องของการเงินเนี่ยจะได้ยินคำนี้บ่อยนะครับก็เหมือนกันคือสร้างกระแสเงินสดที่มาเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าไม่จำเป็นต้องไปทำงานประจำหรือว่าทำงานเพื่อรับใช้คนอื่น นะครับก็เป็นอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์เป็นชีวิตที่เป็นตอนตอบโจทย์ความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ต้องมีเงินแบบ เป็นอันดับ top ของโลกนะฮะหรือว่าติดเป็น billionaire แต่มีชีวิตที่ต้องการชีวิตที่อยากได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับ มันก็ตอบมาข้อที่3นะครับเรื่องของ time นะครับ time เนี่ยอาจจะต่างจากไลฟ์สไตล์นิดนึงคือว่าโฟกัสไปที่เวลา นะครับบางคนเนี่ยทำงานน้อยใช้เวลาน้อยนะครับแต่สามารถจะสร้างผลตอบแทนที่เหมาะสมได้นะครับใช้เวลาน้อยหรือว่า ใช้เวลา อย่างมีประสิทธิภาพนะครับคือพูดง่ายๆคือถ้าคุณเทียบกับคนทำงานประจำเนี่ยนะฮะ คุณอาจจะใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมงต่อวันในการทำงานนะครับแต่การเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จหรือเทรดเดอร์ที่ มีเขาเรียกว่ามี skill มีทักษะ ในการสร้าง return แล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะใช้เวลาในการ ทำงานต่อวันแค่2ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะครับในการหาข้อมูลในการติดตามข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจเทรด ผมรู้จักหลายท่านที่เป็นอย่างนั้นนะครับคือท่านที่มีครอบครัวแล้วหรือท่านที่มีอะไรที่มันแบบเป็นความสำคัญของชีวิตที่มากกว่าการหาเงินแล้วเนี่ย แต่ด้วยความที่มีทักษะนะครับด้วยความที่มีทักษะด้วยความที่มี skill เนี่ยเขาก็สามารถจะสร้างเงินจากตลาดได้นะครับโดยที่ใช้เวลาที่น้อยลงแต่แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้เร่ง เพื่อสร้างเงินมากมายเพียงแต่ว่าสร้างให้เหมาะสมกับการหล่อเลี้ยงการดำเนินชีวิตนะครับมันก็ทำได้เช่นกันตรงนี้ก็คือเรื่องของความได้เปรียบเรื่องเวลาและอย่างที่บอกครับว่าการเทรดเนี่ยมันเป็นกิจกรรมหรือเป็นการสร้างรายได้ที่มันค่อนข้างจะยืดหยุ่นทั้งเวลาและสถานที่ด้วยปัจจุบันเนี่ยมันใช้อินเทอร์เน็ต trading คุณอยู่ที่ไหนก็ได้นะของประเทศไทยหรือของโลกที่มีอินเทอร์เน็ตก็เทรดได้นะครับเช่นเดียวกันมีเวลาที่ยืดหยุ่นด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็น key หนึ่งที่ชัดเจนว่าการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยถ้าเทรดแล้วมีเวลาที่สามารถจะจัดการได้อย่างอิสระตามที่ต้องการเนี่ยนะเวลาก็จะเป็น key สำคัญที่ผมว่ามันเป็นความได้เปรียบนะฮะยกอย่างเช่นสมมติว่าเราตั้งเป้าหมายใน1วันเนี่ยนะครับ เราบอกว่าเราอยากจะเทรดให้ได้เงินประมาณ 100 เหรียญนะครับ แต่อย่างที่เรียนครับว่า200เหรียญเนี่ยสมมติถ้าคนทำงานประจำเนี่ยนะหรือทำงานทั่วไป คุณอาจต้องใช้เวลาทั้ง6ชั่วโมงหรือ8ชั่วโมงในการสร้างต่อวันนะครับ ก็เป็นไปได้ แต่เทรดเดอร์เนี่ยนะสมมุติว่าถ้า1วันเนี่ยนะครับถ้าเทรดเดอร์เนี่ยสามารถจะเทรด position ในจุดที่ตลาดมันดีเนี่ยนะฮะ คุณอาจใช้เวลาแค่1ชั่วโมงแล้วทำ200เหรียญได้เนี่ยนะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณมีกำไรหรือ profit 7ชั่วโมงนะครับ นี่คือกำไรหรือ profit เชิงเวลาที่ออกมา คุณเอา7ชั่วโมงไปทำอย่างอื่นได้ทำประโยชน์ได้มากมายนะครับอาจจะใช้เวลาในการพักผ่อนในการศึกษาในการทำอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าคุณมีเวลาเหลือแทนที่ต้องมานั่ง8ชั่วโมงเพื่อทำเงิน200เหรียญคุณอาจจะเทรดแค่ชั่วโมงนึงได้200เหรียญคุณพอละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มต่อก็ได้ผมเจอเทรดเดอร์ประเภทนี้เยอะนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าสำเร็จที่ว่ามีเงินเป็น10หลัก20หลักแต่เขามีชีวิตที่ยืดหยุ่นเพราะว่าเขามีเทคนิคมีระบบในการเทรดที่เหมาะสมเขาใช้เวลาในการเทรดต่อวันน้อย นะครับแล้วพอได้กำไรตามเป้าเนี่ยเขาก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเช่นบางคนก็ทำอาสาสมัครสังคมก็มีนะอันนี้ผมก็เคยเจอมีน้องท่านหนึ่งทำ หรือว่าบางคนก็ไปทำเรื่องของการ เดินทางท่องเที่ยวหรือทำ กิจกรรมอื่นเสริมเช่นอาจจะเป็นช่างภาพเป็นนักเขียนอะไรนี้ก็มีนะครับดังนั้น คำว่าประสบความสำเร็จอีกแบบนึงเนี่ยในเชิงเวลาเนี่ยก็เป็น factor หนึ่งนะฮะที่เราสามารถจะสร้างขึ้นมาได้สุดท้ายนะครับพอบอกว่าสำเร็จแล้วเนี่ยนะก็คือเรื่องของ skill หรือทักษะซึ่งตรงนี้มันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับมันพอเราพูดถึงว่าการอยู่รอดในตลาดการเป็น successful trader เนี่ย คำว่าประสบการณ์หรือ skill เนี่ยมันจะพัฒนาตามมาเพราะมันเป็น learning curve ที่มันต้องมีอยู่แล้วคนที่อยู่รอดในตลาดเนี่ยไม่ได้พูดถึงแค่กำไรครั้งเดียวหรือ2ครั้งหรือวัน2วันนะฮะ บางทีเราเปิด10ออเดอร์ได้กำไรออเดอร์เดียว 5% อย่างเงี้ยเราจะบอกโอ้ยฉันเก่งละ มันก็ไม่ใช่เพราะว่านั่นคือจุดหนึ่งที่มัน sample ขึ้นมาแต่คนที่อยู่รอดในตลาดเนี่ยเราพูดถึงการทำกำไรได้ต่อเนื่องระยะยาวแล้วพอทำได้ระยะยาวมากๆคือทำซ้ำได้เนี่ยนะฮะมันเกิดเป็นประสบการณ์ซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัววัดความสำเร็จอย่างหนึ่งเมื่อเราพูดถึงเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันจึงหนีไม่พ้นหรอกครับว่าต้องมี skill หรือประสบการณ์ตามมาด้วยมันไม่ใช่แค่การพูดเรื่องแค่ตัวเงินอย่างเดียว เพราะถ้าคุณอยู่ในช่วงตลาดกระทิงเนี่ยนะตลาดดีเนี่ย นะฮะอยู่ช่วงตลาดกระทิงเนี่ย cycle ที่มันเป็น bullish เนี่ยนะฮะ นะครับคุณทำเงินเนี่ยได้ไม่ยากเพราะว่าตลาดเป็นตลาดกระทิงนะครับคุณอาจจะบอกโหฉันได้กำไรตั้ง200เท่า300เท่าในช่วงที่ผ่านมาเห็นคนคุยกันเยอะมากเลยนะฮะได้กำไรเท่านั้นเท่านี้200เท่า300เท่าใช่ครับมันตลาดดี ถ้าตลาดไม่ดีล่ะ ถ้าตลาดกระทิงล่ะถ้าตลาดขาลงล่ะเราจัดการยังไงรับมือได้หรือเปล่าเราจะทำกำไรแบบบ้าคลั่งอย่างนั้นได้อีกไหมที่สำคัญที่สุดคือไอ้ความเสี่ยงที่เราลงไปเนี่ยถ้าไปใช้ในตลาดที่ ผันผวนหรือตลาดที่เป็นขาลงเนี่ยนะครับคำถามคือว่ามันยังทำเงินให้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วมันจะทำให้เราเสียเงินมากไปด้วยหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้พอเราพูดถึงคนที่ประสบความสำเร็จจริงไม่ได้พูดถึงแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะครับ จะพูดถึงคนที่ผ่านทั้งวิกฤตผ่านทั้งความยากลำบากของตลาดนะครับ จนเกิดเป็นประสบการณ์ที่มากเพียงพอแล้ว ตรงนี้นะครับคือที่เราเรียกว่านิยามของคำว่า successful trader นะครับ ทีนี้วันนี้ได้มาพูดถึงเรื่อง successful trader เนี่ยนะครับ ก็มีหนังสือหลายเล่มที่มาแนะนำให้อ่าน เคยแนะนำไปแล้วในตอนก่อนหน้านะครับ อย่างเช่นเรื่องของ Market Wizard นะครับ หรือแม้กระทั่งในหนังสือหรือเป็นบทสัมภาษณ์ interview ต่างๆนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะสรุปให้ฟังเพราะว่าผมมีโอกาสได้อ่าน หนังสือนะครับ ค่อนข้างจะหลายเล่มเหมือนกันนะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ฟัง บรรยายจากเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับหลายท่านนะฮะอันนี้คือเราไปหาฟังได้นะใน YouTube ก็มีในพอดแคสต์ ต่างประเทศที่เป็นรายการต่างๆ บทสัมภาษณ์ต่างก็มีนะครับ ผมสรุปจากการฟังสัมภาษณ์หลายอันที่ผ่านมาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามาให้ฟังเป็นกุญแจ 4 ดอกง่ายๆนะว่า คนที่ประสบความสำเร็จ ในแง่คำนิยามที่เรากล่าวมาใน 4 หัวข้อนั้นนะครับ คืออยู่รอดในตลาด แล้วก็สามารถทำกำไรได้เติบโตเนี่ยนะครับ เขามีอะไรที่เหมือนกันนะครับ มีคุณสมบัติสำคัญอะไรที่เหมือนกันบ้างที่ คือเรียนตามตรงนะครับ มันก็จะเป็นจุดที่เราสามารถจะลอกเลียนแบบได้ หรือเป็นจุดที่สามารถที่จะทำให้นักเก็งกำไรหรือเทรดเดอร์เนี่ยเรียนรู้จากมันได้นะครับ ข้อแรกนะครับ คือเรื่องของการรักษาความเสี่ยงนะครับ เรื่องของการรักษาความเสี่ยงนะครับ ตรงนี้เป็น key สำคัญมาก จริงคำว่าจริงผมอยากจะใช้คำว่าควบคุมความเสี่ยงมากกว่านะ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่ารักษาเงินหรือว่าควบคุมความเสี่ยงเนี่ยเป็น key สำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เทรดเดอร์เนี่ยนะครับ รักษาเงินทุนนะครับ หรือว่าการป้องกันความเสี่ยงเนี่ยมันเป็น key ที่ทำให้เทรดเดอร์เนี่ยอยู่รอด เพราะว่า เราจะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าเราอยู่รอดในตลาดระยะยาวไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงจุดนี้นะครับ มันจริงๆเป็น key ค่อนข้างสำคัญมากๆ ของคนที่ประสบความสำเร็จก็ต้องมีโมเดลในการปกป้องตัวเอง ถ้าพูดง่ายๆเหมือนเราเป็นนักรบอ่ะก็ต้องมีโมเดลในการเล่นเกมรับ หรือมีเกราะมีชุดป้องกันนะครับดังนั้นตรงนี้จึงเป็นสำคัญมากนะครับ ส่วนใหญ่พอเราไปดูหรือเราไปฟังสัมภาษณ์หรือเราไปวิเคราะห์จากสิ่งที่เขา ทำเนี่ยนะครับมันจะพบว่าโมเดลตรงนี้มันก็คือการเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงนะครับ ที่เหมาะสม โดยเฉพาะการวิเคราะห์ได้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันตลาดปัจจุบัน หรือว่า ภาวะปัจจุบันเนี่ยควรจะเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อยนะครับ ผมเคยศึกษาหลายท่านนะโดยเฉพาะ ท่านที่เก่งๆเนี่ยนะครับ จะพบว่าความสามารถในการ rebalancing หรือการวาง position ในจุดที่ต้องใช้เงินมากเงินน้อยในภาวะ ตลาดต่างๆเนี่ยเป็น key สำคัญมาก คือแน่นอนบางคนเนี่ยบอกว่าผมเคยวิเคราะห์ริชาร์ดเดนิสวิเคราะห์คนที่ใช้สาย Turtle System เนี่ย ใช้ Turtle System เหมือนกันนะครับ ใช้โมเดลการเทรดแบบ Momentum เหมือนกัน หรือใช้โมเดลการเทรดแบบ Trend Following เหมือนกันเนี่ย แต่ด้วยความที่ความสามารถในการบริหารเงินต่างกัน การวาง position size ในสถานการณ์ต่างๆ ต่างกันเนี่ย มันทำให้ผลลัพธ์สุดท้าย return ที่ได้เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก แล้วบางท่านเนี่ยมีความสามารถในการวางแผนป้องกันความเสี่ยงได้ดีเนี่ย แล้วเขาสามารถจะเล่นเกมรับได้เก่งเนี่ย ไม่ว่าจะตลาดจะมี volatile มากแค่ไหนเนี่ย เขาก็สามารถจะผ่านไปได้ ตรงเนี้ย พอรักษาเงินทุนได้ผ่านไปได้เนี่ยมันทำให้อัตราการอยู่รอดเนี่ยนะครับ หรือว่าอัตราการสูญเสียเนี่ย มันต่ำนะครับ ตรงนี้จึงเป็น key สำคัญมากที่คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องมี skill ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่มีแค่กำไรไปโชว์อย่างเดียวนะ ต้องพูดให้ฟังตรงนี้นะครับ เพราะกำไรแน่นอนคุณหาได้ในช่วงตลาดที่ดี ตลาดที่แย่หาไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร หรือบางคนอาจจะเสียมากไปอีกนะครับ อันที่สองนะครับ อย่างที่บอกคือ การเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยต้องมีระบบในการเทรดนะครับ ระบบในการเทรดมีกลยุทธ์ในการเทรดสำคัญมาก เพราะว่าสุดท้ายถ้าคุณไปมั่วตามอารมณ์เนี่ย คุณก็ไปไม่รอดนะ โดยเฉพาะตลาดที่มันมีการชี้นำอยู่บ่อยๆ มีสภาวะของการชี้นำทางอารมณ์นะฮะ จากคำพูดของคนต่างๆ จากความคิดเห็นจากสื่อนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรเป็นตัวยึดเนี่ย เราก็จะแพ้นะครับ เราก็จะแพ้ เพราะว่ามันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไร การมีระบบเทรดก็เหมือนมี framework นะ หรือว่ามีแผนในการเทรดที่ชัดเจน คุณรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเป็น step ขั้นตอน รู้ว่าต้อง reaction ยังไงกับสภาวะสถานการณ์ที่เกิด ตรงนี้นะครับเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะมีระบบเทรด มีแผนการเทรดที่มันมีความชัดเจน คือต้องเข้าใจว่าแผนการเทรดเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องซับซ้อนนะ ถ้าคุณไปศึกษาเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จในหลายๆคนเนี่ย เวลาเขาพูดให้ฟังเนี่ยเราอาจจะบอกโอ้โหมันดูมันง่ายจัง แต่การที่ทำจริงเนี่ยต้องมีวินัยต้องมีความสามารถในการทำอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างนั้น บางคนผมเคยเห็นหลายท่านเนี่ยนะครับ ใช้แค่ moving average นะครับ ใช้แค่ moving average ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้แค่เทคนิคการบริหารเงินแบบ money management ธรรมดา แต่พอไปเทรดจริงๆเนี่ย คนเหล่านี้เขามีวินัยในการทำเขาสามารถจะทำได้อย่างต่อเนื่อง แล้วมีความสามารถในการทำเนี่ย ในระยะยาวเนี่ยมันก็ทำให้เขาอยู่รอดและประสบความสำเร็จเหมือนกัน มันกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาทำแบบ simple นะ หรือว่าแบบไม่ซับซ้อนเนี่ย มันกลับมีประสิทธิภาพได้ดี เช่นเดียวกันบางคนอาจจะโหแบบ ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ไม่มีระบบไม่มีแผนเล่นไปตาม อารมณ์ เช่นอยากจะซื้อก็ซื้อ บางคนบอกอยากจะซื้อแต่ไม่มีสัญญาณ คุณก็ไปใช้ time frame หา time frame สั้นมาซื้อเพื่อสนับสนุนตัวเองเนี่ยมันก็ ไม่ได้ เพราะมันก็เพี้ยน สุดท้ายมันก็มั่วไปตามอารมณ์อยู่ดี หรือบางคนมั่นใจว่าขึ้นจัดนะครับ มีกำไรก็ ไม่ขาย สุดท้ายกลายเป็นขาดทุนก็เสียโอกาสไป หรือบางคนมั่นใจจัด overtrade ทุ่มแทง มั่นใจว่ามาแน่ๆ ยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น หุ้นตัวนี้ต้องขึ้นแน่ๆ อย่างนั้นอย่างนี้มีเซียนคนนั้นก็ซื้อคนนี้ก็ออกงานพูดถึง ก็ซื้อตามทุ่มแทงสุดท้ายก็พลาดได้ สุดท้ายถ้าไม่มีระบบนะครับ เล่นไปตามสภาวะแบบนี้ ยังไงก็ไม่รอดในระยะยาวนะครับ ข้อที่3นะครับเป็นกุญแจสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ คือเรื่องที่ผมเกริ่นไปแล้วหน่อยหนึ่งคือเรื่องของการมีวินัยนะครับตรงนี้คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีความชัดเจนมากนะครับโดยเฉพาะในแง่ของการ โฟกัสอยู่ในแผนหรือการ concentrate ตัวเองให้อยู่ในเกมที่กำลังดำเนินนะครับ คือที่ต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่บอกครับตลาดไม่ได้มีแต่ภาวะที่ดีอ่ะมันมีภาวะที่ดีภาวะที่แย่ภาวะที่ไม่ดีมันจะเป็นรอบของมันดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีวินัยเนี่ยนะครับเราปล่อยให้อารมณ์มันมีความเข้ามาครอบงำมากๆเนี่ย อารมณ์เนี่ยมันจะกลายเป็นจุดที่ทำให้ตัวเราเนี่ยนะครับไม่สามารถจะดำเนินการตาม ภาวะ นะครับ ตามสภาวะการที่มันเกิดจริงๆแล้วได้เปรียบได้เช่นสมมุติว่าราคาอยู่ตรงนี้ฮะ เราอาจจะมองว่ามันมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นมานะครับ ถ้าเราเล่นตามระบบเราก็ต้องซื้อนะครับเพราะว่าราคาอาจจะไปต่อก็ได้แต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเอ้ย ราคามันสูงอ่ะนะครับมันสูงอ่ะนะครับเรามีความกลัวหรืออาจจะมีข่าวที่ไม่ดีออกมานะครับมีข่าวร้ายออกมา มีข่าวร้ายมีข่าวที่แย่ออกมาแทนที่เราจะต้องซื้อเนี่ยเรากลับไม่กล้าซื้อ ตรงนี้เราก็เสียโอกาสไปนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ได้กำไรก็ไม่มีหรือบางคนเนี่ยนะครับเห็นราคาร่วงลงมาอย่างเงี้ยนะจากจุด A1 เนี่ยนะครับราคาร่วงลงมา A2 A3 เนี่ยครับเราคิดว่ามันถูกนะครับคิดว่าราคาลงบวกกับมีข่าวลือมีข่าวลือว่าเอ้ยมันเดี๋ยวก็กลับขึ้นมานะหรือมี คำชวน นะครับเราเข้าไปซื้อโดยที่เราไม่ได้วิเคราะห์ความเสี่ยง เราเล่นนอกระบบเราไม่มีวินัยควบคุมตัวเองควบคุมอารมณ์เราเนี่ย สุดท้ายนี่นะครับมันก็ทำให้เราเกิดความโลภแล้วก็เกิดปัญหาที่ตามมาคือขาดทุนนั้นวินัยเนี่ยสำคัญมากการเล่นตามแผนไม่ว่าจะถูกหรือผิดเนี่ยนะครับมันเป็นผลที่เราคุมไม่ได้แต่การเล่นตามแผนนี่คือเราสามารถจะดำเนินการได้ตามสิ่งที่เราคิดเราออกแบบเราพัฒนาไว้ คือแน่นอนว่าจุดหนึ่งอาจจะไม่ดีเราก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้แต่ถ้าเราเล่นตามอารมณ์เนี่ยด้วยความที่มันเป็น แรนดอมเป็นความไม่แน่นอนเนี่ย สุดท้ายเราไม่สามารถจะแก้หรือพัฒนาได้เพราะว่าตราบใดก็ตามเรายังติดอยู่กับอารมณ์อยู่เรายังใช้ความเชื่อเป็นตัวนำอยู่หรือใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำเช่นเขาซื้อกันเราก็อยากซื้อตามโดยที่เราไม่ได้สนใจว่าแฟกต์จริงๆจะเป็นยังไงหรือเราเห็นแค่ว่าราคามันกระพริบกระพริบกระพริบอย่างเงี้ย นะครับเรารีบเข้าไปซื้อโดยที่เราไม่ได้ตัดสินใจจากการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างแท้จริงเราเล่นไปตามอารมณ์มันก็ ปราศจาก ความสำเร็จนะหรือบางคนมีระบบที่ดีอุตส่าห์ไปนั่ง เรียนมาบางคนไปซื้อมาแต่เราทำตามไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีวินัยอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นั้นวินัยจึงเป็นคีย์สำคัญมากนะครับแล้วพอพูดถึงวินัยเนี่ยมันไม่ได้แค่วินัยเรื่องของการเทรดอย่างเดียวนะครับ คือคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับเขามีวินัยเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะ อันนี้หลายท่านอาจจะไม่ทราบแต่พอคุณศึกษาเยอะๆคุณจะพบนะผมดูสารคดีเรื่อง documentary ของเทรดเดอร์เนี่ยของคุณ Paul Tudor Jones เนี่ยจะเห็นว่า คนเหล่านี้เขามีวินัยในการใช้ชีวิตสูงมากนะครับเขามี กิจกรรมที่ต้องทำมี routine ที่ต้องทำเขาก็ปฏิบัติตามคือ พอจุดจุดหนึ่งคุณมาเป็นเทรดเดอร์เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าโอ๊ย อะไรก็ได้เพราะบางทีเราเป็นเจ้านายตัวเองใช่ไหมครับเราค่อนข้างจะมีเวลาที่ยืดหยุ่นบางคนเนี่ยพลาดตรงนี้ไปเพราะว่าไอ้ความที่มันฟรีสไตล์จัด มันทำให้เราไม่สามารถจะ control ตัวเราได้บางคนก็แบบว่าขี้เกียจละทำมาได้สักพักหนึ่งเริ่มเบื่อไม่อ่านหนังสือไม่เรียนรู้ไม่ทำอะไรละฉันธรรมดานอนดึกตื่นสาย เล่นไปเรื่อยๆนะสุดท้ายมันไม่มีวินัยในการพัฒนาตัวเองในการควบคุมตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรงั้นวินัยเนี่ยนะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งการจัดการอารมณ์นะครับ ที่กล่าวมาในก่อนหน้านะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับรวมถึงเรื่องการใช้ชีวิตการวางแผนชีวิตนะครับการมีวินัยในการ ดำเนินชีวิตของตัวเองซึ่งตรงนี้ก็เป็นคีย์สำคัญนะครับ ข้อต่อมานะครับข้อสุดท้ายข้อที่4นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จใน การเป็นเทรดเดอร์เนี่ยนะครับในการเป็นนักเก็งกำไรนะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้ การเทรดเป็นอาชีพหรือการเทรดเป็นมือแบบมืออาชีพเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมพบเหมือนกันคือการมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับซึ่งคนเหล่านี้นะผมจะเห็นว่า คือมันจะเป็นคนที่เก่งจริงอ่ะเพราะคุณสมบัติการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยนะมันเป็นสิ่งสำคัญมากในการเรียนรู้เพราะถ้าคุณอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันจะตามมาด้วยคุณสมบัติของการเปิดใจรับฟังนะครับบางคนเนี่ยขาดจุดนี้นะคือผมรู้สึกว่าอาจจะเก่งอ่ะแต่เป็นคนที่แบบอีโก้จัดนะครับหรือว่าเชื่อมั่นในตัวเองจัดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปไม่รอดในระยะยาวอยู่ดีอาจจะไปได้ในกลุ่มเล็กๆในความเชื่อแต่จุดจุดหนึ่งมันก็จะเกิดความผิดพลาดเกิดปัญหาที่ ไม่มีใครกล้าทักท้วงหรือว่า ตัวเองไม่กล้ายอมรับนะครับ สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นตัวที่มาทำร้ายตัวเองผมเจอเยอะนะบางคนคิดว่าตัวเองเก่งนะครับแต่กลายเป็นว่าโอ๊ยทำไมคนอื่นมากมายเลยกลับไม่ชอบคนนี้ กลับรู้สึกว่าไอ้คนนี้ไปที่ไหนวงแตกตลอดเลยนะครับมันอย่างเงี้ยคนอย่างนี้ก็อันตรายเพราะว่าจุดจุดหนึ่งมันกลายเป็นว่าคุณอาจจะมีความรู้ แต่ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่คุณรู้มันถูกทั้งหมดอาจจะเป็นความรู้ความเชื่อที่ ตัวเองคิดว่าถูกหรือเราพยายามจะถ่ายทอดให้คนรอบข้างแล้วบอกว่ามันถูกแต่จุดจุดหนึ่งเมื่อมันไม่เหมือนกับคนอื่นมันไม่เหมือนกับสภาวะของการเป็นไปที่แท้จริงในทางที่แท้จริงเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเชื่อหรือเราคิดว่าถูกเนี่ยด้วยความที่มีอัตตาอีโก้ ห่อไว้เนี่ยจุดจุดหนึ่งมันใช้ไม่ได้มันปรับตัวไม่ได้มันก็จะไปไม่รอดนะครับในระยะยาวเหมือนกันให้คุณไปดูแต่ครับคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต่อให้เขาเก่งแค่ไหนนี่นะครับ มักจะมีความสามารถอย่างหนึ่งคือเขาต้องเปิดใจรับฟังหรือปรับตัวได้ นะครับหมายความว่าถ้าสิ่งที่เชื่อมาที่คิดมามันผิดก็ต้องเรียนรู้และปรับตัวได้นะถ้าใครเคยอ่าน Principle ของคุณเรดาริโอเนี่ยคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือการยอมรับใน Principle ของคนอื่นผมเห็นบางคนเนี่ยโอ้โห แห่นิยมเรย์ ดาลิโอมากนะครับแต่คุณสมบัติตัวเองไม่ได้เป็นไปตามในสิ่งที่เขาสอนเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเสียดายเพราะว่าคุณไม่เคยเรียนรู้แม้กระทั่งเรื่องของกระบวนการในการฝึกฝนเช่นเรื่องของสมาธิ เรื่องของการฝึกกระบวนการในการโฟกัสอย่างแท้จริงหรือไม่เข้าใจในแง่ของการยอมรับใน principle ของคนอื่นปากพูดว่ายอมรับแต่ความจริงกลายว่าโอ้ไปดูถูกความเชื่อคนอื่นไปเสียดสีความเชื่อคนอื่นไปปลูกฝังความเชื่อที่ผิดให้กับ คนที่ติดตามให้ไปเชื่ออย่างที่มันไม่ดีอีกนะฮะมันกลายเป็นว่าไอ้ อัตราที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระจายออกไปแล้วมันไปเบียดเบียนไปทำร้ายคนอื่น ที่คิดแตกต่างจากเราเนี่ยตรงนี้มันกลายเป็นจุดที่เรียกว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะกลายเป็นผลร้ายมากกว่าผลบวกนะครับนั้นถึงอยากจะสอนว่าเราเป็นเทรดเดอร์เนี่ยพยายามทำตามคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆในตลาดจะเห็นว่าความรู้สึกที่อ่อนน้อมถ่อมตนหรือเป็นคนที่ยอมรับฟังเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติสำคัญมากนะครับของการที่จะ เรียนรู้หรือที่จะพัฒนาตัวเองเพราะว่าจุดๆหนึ่งเมื่อเรามีอัตตามาก นะครับหรือว่ามัน ครอบงำตัวเองมากเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยเข้าไปสู่ด้านที่มันไม่ดีนะครับด้านที่เราไม่สามารถที่จะปรับตัวได้แก้ตัวได้สุดท้ายพอภาวะตลาดมันเปลี่ยนไปภาวะการจริงมันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็กลายเป็นว่ามันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะพัฒนาตัวเองให้ตามตรงนั้นได้เราก็จะไม่อยู่รอดในระยะยาวเช่นกัน นะคุณสมบัติตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญแล้วอันนี้ที่ผมจะสอนนะครับว่าเมืองไทยนะเป็นเมืองที่เราอยู่ด้วย connection นะครับ คือถ้า เราทำให้ทุกคนไม่ชอบเราหรือทุกคนเกลียดเราหมดเนี่ยนะฮะการขาด connection เนี่ยมันทำให้เราขาดโอกาสเหมือนกันเพราะว่าบางอย่างที่เราต้องเรียนรู้ร่วมกับคนอื่นต้องพัฒนาร่วมกับคนอื่นเนี่ยถ้าเราไม่เป็นประเภทที่น้ำเต็มแก้วเราฟังคนอื่นได้เราเรียนรู้ร่วมกับคนอื่นได้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราได้รับโอกาสดีๆได้รับความรู้ดีๆนะครับไม่ใช่ไปตรงไหนวงแตกโอ้มีแต่คนเกลียดไอ้คนนี้นะครับเพราะว่า มีแต่ไปว่าคนอื่นไปโจมตีคนอื่น ไม่รับในความเชื่อคนอื่นในความคิดคนอื่นแบบนี้มันก็ไม่ดีนะครับแต่อย่างที่บอกครับสุดท้ายแล้วเนี่ยการเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนหรือการเปิดใจรับฟังเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องของการงมงายนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะการรับฟังหรือการคล้อยตามคนอื่นเนี่ยมันต้องตั้งอยู่บนหลักของวิทยาศาสตร์นะครับคือต้องคุยกันในแง่ของเหตุและผล นะครับคุยกันในแง่ของความเป็นจริงมีตัวเลขมีสถิติมารองรับไม่ใช่ว่าตั้งทฤษฎีขึ้นมาเองหรือบางทีไปล่อคนอื่นมาแล้วบอกว่านี่เป็นทฤษฎีของฉันฉันเชื่อว่าอย่างนี้มันถูกแต่พอพิสูจน์จริงๆมันไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์นั้นเราเชื่อได้เราตั้งทฤษฎีเราได้แต่ต้องมีวิทยาศาสตร์รองรับมีตัวเลขมีสถิติรองรับเพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็สามารถจะอภิปรายกันได้หรือว่าพูดคุยกันได้นะครับ วิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องของการ เรียนรู้การพัฒนาการทดลองที่อยู่บนหลัก นะครับของเหตุและผลถ้าเรามีเหตุและผลมี logic ที่ดีเพียงพอเนี่ยนะครับมันยอมรับได้หมดแต่ไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับใน logic แล้วใช้เป็นความเชื่ออย่างเดียวตรงนี้มันก็กลายเป็นอัตตาแล้วทำให้ตัวเราไม่สามารถจะ พัฒนา ไปต่อได้ แถมมันทำให้ตัวเราเนี่ยไม่มีคุณสมบัติของการเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนอีกนะครับอันนั้นข้อที่4นี่สำคัญมากดังนั้นเข้ามาเทรดหรือเข้ามาเรียนรู้เนี่ยครับ พยายามทำตัวเองให้มันละอัตตาให้มากที่สุดนะครับ เรียนรู้แล้วก็ถ่ายออกไป เรียนรู้แล้วก็พยายามปล่อยวาง อย่าไปยึดติดแล้วไปคิดว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันสุดยอดที่สุดแล้ว เพราะสุดท้ายพอมันพอกพูน ความเป็นอีโก้มากเกินไป มันก็ทำให้เราไม่สามารถจะปรับตัวได้ โดยเฉพาะจุดจุดหนึ่งเมื่อเราเจอความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย นะครับ เมื่อเราปรับตัวไม่ได้เนี่ยบางทีมันจะกลายเป็นผลร้าย แล้วก็มาทำร้ายตัวเราอีกทีนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้สำหรับมือใหม่นะครับน้องๆหลายคนเพราะว่าเข้ามาเป็นเทรดเดอร์เนี่ยบางครั้งในจุดจุดหนึ่งเราอาจจะผ่านจุดที่เรียกว่าเราคิดว่ามันดี หรือมันถูกหรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันเยี่ยมยอดที่สุดเหนือคนอื่น แต่บางความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะเป็นการถูก อาจจะเป็นข้อดี อาจจะเป็นสิ่งที่ดีในบางช่วงบางกรณีหรือบางสถานการณ์ แต่จุดจุดหนึ่งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไปเปลี่ยนแปลงไปอย่างไป สิ่งที่เราคิดว่าถูกหรือดีอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นก็ได้ นะครับ มันก็ทำให้เราต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวได้ แต่ถ้าเรายึดติดกับตรงนั้นอย่างเดียวเราไม่ปรับตัวไม่พัฒนาเนี่ยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับ เอานะครับ ในตอนนี้นะครับ คงจบสั้นๆไว้4ข้อนี้นะครับนะอยากให้พวกเราหัดเรียนรู้แล้วก็ลองไปพัฒนาตัวเองดูนะครับ จะได้ใช้เป็น ฐานในการสร้างให้ตัวเราประสบความสำเร็จในระยะยาว ระยะวิธีว่าคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีในการเรียนรู้ นะครับ หัดศึกษาหัดเรียนรู้ จากคนเหล่านี้นะครับ เพราะว่ามันทำให้เราได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นตัวอย่างที่ดี แต่อย่างที่บอกครับว่าบางครั้งเนี่ยบางเรื่องเนี่ยนะครับ เราอาจจะยังทำไม่ได้ในตอนนี้ก็อย่าไปกังวล พยายามเรียนรู้แล้วไปให้ไปถูกทิศทางมี mindset ที่ถูกเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ได้ประโยชน์ที่ดีในระยะยาวในสักวันหนึ่งอยู่แล้ว ถ้าเราเดินในเส้นทางที่มันถูกนะครับ ขออนุญาตจบนะวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ